ไหว้พญานาคสี่ตระกูลวัดสมณีสุดวิจิตรงดงาม อุดรธานีเรียกได้ว่าเป็นอีกจังหวัดที่เหล่าบรรดาสายมูต่างเดินทางมาเยี่ยมเยียน นอกจากวัดวาอารามพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และถิ่นแห่งพญานาคแล้วอุดรธานียังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนนิยมไปขอพรกันมากมายวันนี้จึงขอแนะนำวัดสมณีอีกหนึ่งสถานที่ เมื่อมาเยือนดินแดนแห่งความศรัทธาแล้วจะต้องไม่พลาด ความเป็นมาของวัดสมณีมาจากการสร้างหมู่บ้านพักตกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม โดยชาวบ้านเมืองหนองหารที่มีอาชีพทำนา ชักชวนกันออกมาตั้งหมู่บ้านนา และบริเวณโดยรอบมีหนองน้ำอยู่ และในน้ำก็มีผักตกขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก จึงให้ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองผักตก ไหว้พญานาคสี่ตระกูลวัดสมณีสุดวิจิตรงดงาม อุดรธานีเรียกได้ว่าเป็นอีกจังหวัดที่เหล่าบรรดาสายมูต่างเดินทางมาเยี่ยมเยียน นอกจากวัดวาอารามพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และถิ่นแห่งพญานาคแล้วอุดรธานียังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนนิยมไปขอพรกันมากมายวันนี้จึงขอแนะนำวัดสมณีอีกหนึ่งสถานที่ เมื่อมาเยือนดินแดนแห่งความศรัทธาแล้วจะต้องไม่พลาด ความเป็นมาของวัดสมณีมาจากการสร้างหมู่บ้านพักตกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม โดยชาวบ้านเมืองหนองหารที่มีอาชีพทำนา ชักชวนกันออกมาตั้งหมู่บ้านนา และบริเวณโดยรอบมีหนองน้ำอยู่ และในน้ำก็มีผักตกขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก จึงให้ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองผักตก ต่อมาหมู่บ้านผักตกเจริญเติบโตมาพอสมควรแล้วชาวบ้าน จึงพร้อมกันขออนุญาตสร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจและปฏิบัติธรรม และมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่าบริเวณสนามที่ตั้งวัด จะมีลูกแก้วมณีโชติลอยขึ้นมาจากริมขอบหนองน้ำ มีสีสันสดใสสวยงามมาก จึงให้นามวัดว่าวัดสแก้วมณีโชติหรือสมณีโชติโดยมีพระอธิการบางพุทธจิตโต เป็นเจ้าอาวาสวัดรูปแรกต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จึงเปลี่ยนชื่อวัดใหม่ว่า วัดสมณีและวัดนี้มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่จากนั้นเป็นต้นมา ส่วนอีกในหนึ่งจากข้อความในหนังสือประวัติวัด ได้เขียนไว้ว่าวัดสมณีบ้านผักตกได้สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่แต่ถ้าหากนำมาเทียบดูก็เป็นระยะที่ใกล้เคียงกัน อาจสันนิษฐานได้ว่าวัดสมณีอาจจะมีอยู่ก่อนก็ได้แต่อาจเป็นวัดร้าง หรือเพิ่งจะเริ่มสร้างใหม่ในช่วงหลังจากการตั้งหมู่บ้านผักตก ก็สามารถเป็นได้ทั้งสองในดังที่กล่าว ปัจจุบันได้บูรณะสร้างพระอุโบสถหลังเดิมโดยยึดขนาดและความกว้างเดิม แต่เพิ่มรูปแบบให้มั่นคงและมาตรฐานเพื่อให้ทันและปรับตามยุคสมัย พร้อมทั้งกำแพงแก้วรอบอุโบสถภายในประดิษฐาน พระพุทธพิบูลธนาภรม องค์พระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่อง ขนาดหน้าตัก หกสิบ นิ้วสูง สองจุดเก้าศูนย์ เมตร กว้าง สองจุดสี่ เมตร ลึก หนึ่งจุดสี่ เมตร สำหรับไฮไลท์ของวัดแห่งนี้คือรอบโบสถ์ได้สร้างพญานาคสี่ตระกูล ได้แก่ตระกูลสีทองพญาวิรูปักนาคร ตระกูลสีดำ พญากันหาโคตรมนาคราช ตระกูลสีรุ้งพญาชัพพญาปุตนาคราชา และตระกูลสีเขียว พญาเอราพนาคราช ล้อมรอบกำแพงโบสถ์ได้อย่างงดงาม ผสมผสานรูปปั้นเทวดาองค์พิฆเนศต่างๆ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีหอปู่โคตร เป็นหอที่เก่าแก่มาตั้งแต่โบราณจนไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดได้ว่าสร้าง พุทธศักราช เท่าไรกันแน่ แต่คาดว่าการสร้างหอปู่โคตรจะประมาณเดียวกันกับการก่อตั้งวัด เพราะจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่และพระบาทพุทธจิตโธ เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดสมณีกล่าวว่า ได้พบเห็นหอปู่โคตรมาพร้อมกับการสร้างวัดสมณีแห่งนี้ และชาวบ้านผักตบได้เล่าต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนว่า เกิดมาก็เห็นหอปู่โคตรคู่วัดสมณีมาอย่างนี้มาแต่นานแล้ว แต่หากสันนิษฐานตามความเชื่อของทางศาสนา หอปู่โคตรน่าจะเกิดจากการสร้างที่พึ่งทางจิตใจ เพราะว่าชาวพุทธมักจะสรรหาที่พึ่งทางจิตใจ นอกจากพระพุทธรูปที่เป็นองค์พระประธานเปรียบเสมือนตัวแทนพระพุทธองค์ ไว้กราบไหว้แล้วก็จะตั้งศาลปู่บ้านศาลหลักเมืองเหล่านี้เป็นต้น เนื่องจากชาวบ้านผักตบส่วนใหญ่จะชอบเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด และต่างประเทศแต่ก่อนนี้แทบจะทุกหลังคาเรือนเลยก็ว่าได้ จากสาเหตุนี้ชาวบ้านผักตบจึงสรรหาที่พึ่งทางจิตใจคือสิ่งที่คอยบรรเทาความห่วงใย ในการเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดและต่างประเทศของลูกหลานว่าจะมีเพศภัย มีอันตรายและการเดินทางไปสอบเป็นข้าราชการ เช่น การเดินทางไปเป็นข้าราชการ จึงเป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านผักตบที่มีต่อหอปู่โคตร และปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน วัดสมณีมีจุดเด่นที่สำคัญคือประติมากรรมพญานาคสี่ตระกูลใหญ่ ที่ประดับอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัดได้แก่ พญาวิรูปักษ์นาคร ตระกูลสีทอง พญาเอราธนาคตระกูลสีเขียว พญาชัพพญาปุตนาคราชะตระกูลสีรุ้ง พญากันหาโคตมนาคราช ตระกูลสีดำ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่ามีพญานาคราชปกปักรักษาอยู่ผู้คนที่มากราบไหว้มักนำน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับไปเพื่อความเป็นสิริมงคล วัดสมณีเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาให้ความสนใจ เนื่องจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค สามารถเดินทางไปเยี่ยมชมและสักการะได้ที่อำเภอหนองหารจังหวัดอุดรธานี